A Queen แดกขาดล้านเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยไม่ออกหรอก
อืม
กุมหัวหนึ่งที กู สวัสดีครับวันนี้ผมเราพูดเราอะไรวะ
ครับ คุณมังไงคุณอะ
แล้วมึงไง
ผมนักพากย์รับเชิญ
<laughs> กูทิวครับกูทิวจากช่องอะไรกูทิวครับวันนี้จะพามาดู ดับเบิลยู เอส โอ พี
สองพันสิบสองครับ
Main Event ครับผม เป็น hand น่าสนใจอีกแล้ว นี่ครับอาคอบยานนักโป๊กเกอร์จาก
รัสเซียไงรัสเซีย
อ๋อรัสเซียรัสเซีย
open ไว้ที่ประมาณสาม big blind นะครับ
สาม big blind นิดๆ เปิดไปด้วยสิบเก้า off เอาจริง ไม่รู้ตำแหน่งไหนนะ แต่ถ้าเป็น ยู ที จี ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ไพ่นี้นะ แต่แต่เขาอาจจะอยู่ตำแหน่งดีก็ได้ แต่ในคลิปไม่ได้บอก
แล้วเป็นแบบนี้เขา all in สวนไปเลย eight queen off suit oh my god
เฮียเขาแล้วเขารีบจัดอะ แต่เอาจริงแล้วมันผมมันน่าจะ short stack แล้วปะถ้า all in สวนนี้มัน
อืม ใช่
เออยังไงมันก็ต้อง all in แหละถ้าเขาแบบประมาณแบบเอ่อ short stack แล้ว โหแล้วเปิดมาโหนำ สบายสบายหกสิบสี่สิบ หกสิบกว่ากว่า กลุ่มหน้าอย่างนี้ดูดูดูมีลางนะ
อืม
โอ้ชิวชิวโหยิ้มในใจสบาย นำกระฉูด
เบลลานเขาเคยเป็นแชมป์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู เอส โอ พี เนี่ยเคยเป็นแชมป์อยู่ครั้งหนึ่งใช่
อ๋อ ได้แชมป์มาครั้งหนึ่งปะเออหนึ่ง bet raise มาลองดู สิบเก้าหน้าซีดเลยเฮียเปิดมา เอ คิว
เรามาดูฟอบกันดีกว่าครับมา
มามาโอ้ strong บ่นบ่นใหญ่บ่นใหญ่
ten nine
เข้ามาได้ไงครับนะ
flop ครับเปิดมา
โอ้โห
เอสองแปด
สบายเฮีย
rainbow
ไม่มี
no jack
บ่น no jack no jack queen no no no
ไม่แจ็คไม่เจ็ดไม่เจ็ดไม่เจ็ด
ถ้าไม่มาก็สบาย สิบเก้านี่โอ้โหตอนนี้น่าเสีย
โบ๊ะครับหกครับ
หก เฮ้ยนี่อายังกูดอยู่ยังกูดอยู่ยังกูดอยู่ยังยิ้มอยู่สบายสบาย
อ๋อ เอ้ยเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าเปอร์เซ็นต์โหสบายสบาย
สี่เอาเล่นเจ็ด
A queen แดกขาด ล้านเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ย ไม่ออกหรอก
อืม
ฟิลเทอร์มัสขำเลยอะ
เขาหันหน้าหนีแล้วเขาหันหน้าหนีแล้ว
กุมหัวหนึ่งที ยิ้มยิ้มโหสบายแล้วกู
เบ๊ะครับแตก
เฮียอะไรเนี่ย
ร้อนร้อนถอดหมวกเลย
ไอ้เฮียอย่างเซ็งอ่ะกูเป็นกูกูโคตรเซ็งอ่ะ ไอ้เฮียเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ตรง flop อ่ะมัน runner runner เข้า straight แบบ เฮียอะไรครับเนี่ย
แชมป์ผมไปแล้ว
ปิวครับแต่ว่าเล่นดีทั้งคู่เอาจริงๆผมว่าสิบเก้าแม่งมั่วนะสิบเก้ามันไม่น่า call in ได้อะ